าดอยู่ไปทั่วจริงๆนะทุกวันนี้บางทีมันยังมีพวกเมสเสจหรือว่ามีคนโทรเข้ามาหาผมอยู่เลยโดนไหมครับ
อืมยังค่ะไม่โดน
ยังไม่โดนใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่ไอ้ข่าวนี้นะครับที่เชียงใหม่
อืม
เล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับตำรวจได้ไปโทรหาตำรวจแล้วก็เป็นตำรวจระดับแบบผู้การสืบภาคห้า
ค่ะ น่ะ อืม
โอ้โหนี่สุดท้ายก็เลยถูกจับอ่ะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับ ตำรวจภูธรภาคห้าแถลงข่าวการจับกุมนายหลินชุนหงชาวไต้หวันและก็นายโสพลเป็นคนไทยนะครับ พร้อมของกลางเครื่องกระจายสัญญาณโทรศัพท์หรือว่า SIMBOX หกเครื่องเราเตอร์ กล้องวงจรปิดเจ็ดตัวมือถืออีกสี่เครื่องนะครับคือที่มาที่ไปที่ไอ้แก๊งนี้มันถูกจับเพราะอะไรอ่ะไล่เรียงกันครับพลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือผู้บังคับการตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าท่านบอกว่าท่านไปกู้เงินจากสหกรณ์ตำรวจภูธรภาคห้ามาก้อนหนึ่งกะว่าจะไปซื้อรถส่วนตัว แต่หลังจากที่เรื่องอนุมัติมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีวันรุ่งขึ้นไอ้พวกนี้ไม่รู้มันรู้ได้ยังไงแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรเข้ามาหาผู้การครับทำทีว่าเป็นเจ้าที่แบงค์แจ้งบอกว่าบัญชีของผู้การมันมีเงินเข้าในบัญชีมากผิดปกตินะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องเข้ามากรอกข้อมูลส่วนตัว ผู้การตอนนั้นมันยังไม่รู้ไงว่าผู้การเป็นตำรวจก็เลยบอกว่าคุณจะต้องทำตามขั้นตอนที่บอกหนึ่งสองสามสี่นะ ตอนนั้นผู้การก็เริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้แก๊งพวกนี้มันรู้เรื่องของเงินเข้าออกบัญชีของผมได้ยังไงก็เลยสั่งการให้เอาเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาไปตรวจสอบด้วยเครื่องพิเศษ จนเช็คสัญญาณรู้นะครับว่าปลายทางมันอยู่ที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายครับ สุดท้ายเลยขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงรายออกหมายค้นเลยคุณผู้ชมครับจนสามารถจับตัวคนร้ายทั้งแก๊งนี้ได้อ่ะไปฟังเสียงท่านผู้การนิดหนึ่งครับ
ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ กู้เงินสหกรณ์นะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนตามตรงนะครับแล้วก็มีมีเงินที่อนุมัติให้กู้เนี่ยเข้าบัญชี เข้าบัญชีพออีกวันรุ่งขึ้นนะครับอีกวันรุ่งขึ้น คอลเซ็นเตอร์ที่เบอร์ลงท้ายด้วยสี่เก้าแปดหกเนี่ยได้โทรเข้ามาในมือถือ นะครับบอกว่า คุณเนี่ย มีความผิดปกติมีเงินเข้าจำนวนมาก โอนเงินเข้าบัญชีในธนาคารของคุณคุณจะต้องดำเนินการหนึ่งสองสามสี่ เอ๊ะผมก็ เริ่มมีคำถามในใจแล้วว่าเอ๊ะมันรู้ได้ยังไง นะครับอันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับว่า ถ้าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาข้อมูลไปให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันคงไม่สามารถจะไปนั่งเทียนหรือนั่งทางในรู้หรอกว่ามีเงินเข้าบัญชีอันนี้พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนไปตีความเองแล้วว่าข้อมูลตรงนี้มันไปได้ยังไง
ผู้การโดนกับตัวเลยนะ แต่มันก็ยังเป็นคำถามอยู่อ่ะผู้การยังสงสัยเองเลยนะว่า
ค่ะ
มันรู้ได้ยังไงว่าบัญชีผมเนี่ยมันมีเงินเข้ามาก้อนหนึ่งคือผมเนี่ยไปกู้สหกรณ์มาจริงแล้วก็เงินอนุมัติเรียบร้อยก็โอนเข้าบัญชีผมอ่ะจากการสอบสวนครับ เหมือนชาวไต้หวันคนนี้เอาอุปกรณ์มาติดตั้งเพื่อกระจายสัญญาณโทรศัพท์ครับคล้ายๆกับว่าเป็นการสุ่มหมายเลขและโทรไป มันก็เลยทำให้ปลายทางเนี่ยไม่รู้ว่าต้นทางที่โทรมาเนี่ยเป็นสายที่มาจากไหนประเทศอะไรคือถ้าท่านผู้การเนี่ยไม่ได้เอาไปเช็คด้วยเครื่องพิเศษที่ว่านี้ก็จะไม่รู้เลยนะว่าปลายทางเนี่ยมันโทรมาจากที่จังหวัดเชียงรายอ่ะ นึกถึงถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างพวกเราอ่ะ เราจะไปรู้ได้ไงว่าไอ้คนโทรเนี่ยมันโทรมาจากไหนใช่ป่ะเนี่ยครับ แล้วสุดท้ายครับคือคนไต้หวันคนนี้ก็จ้างวานนายโสพลที่เป็นคนไทยเป็นล่ามในการช่วยประสานงานให้เงินวันละ หนึ่งพัน บาท ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่หลบเลี่ยงการตรวจจับสัญญาณของตำรวจแล้วก็โทรมาหลอกลวงผู้คนนะครับ
ค่ะ
โอ้ย อันตรายเหลือเกินนะ
อืม
เนอะ <laughs> คือคิดดูดิว่ามันหลอกผู้คนมาเยอะนะฮะแต่เนี่ยพอมาเจอตำรวจจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเขาก็พยายามจะหาวิธีในการที่จะไปล่าตัวมาให้ได้ไงมันผิดสังเกตอะ
อืม ค่ะ